ใช่ไหมคะเมื่อความมั่นคงทางอาหารเราเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียสละได้ช่วยเหลือแบ่งปันพี่น้องได้เพราะฉะนั้นงานนี้นะคะเราก็นำข้าวโพดนะคะข้าวโพดที่เราปลูกปลูกเนี่ยประมาณสองไร่นะคะสองไร่ปลูกมาก็มาขายฝักละบาทนะคะขายฝักละบาทแล้วก็แจกกินในงานปลุกเสกเนี่ยนะคะหนึ่งคันรถเห็นไหมคะพอเราอุดมสมบูรณ์พอเรามั่งคั่งพอเรามั่นคงเราจะคิดถึงคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะโยงให้อาจารย์แก่นฟ้าได้
อืม
ได้พูดเพราะอาจารย์แก่นฟ้าเป็นคนที่จุดประเด็นในเรื่องของการสร้าง ความอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะสร้างไม่ได้แน่นอนนะคะถ้าหากว่าดินมันเสื่อมเราต้องมาพัฒนาดินมาพัฒนาสิ่งแวดล้อมมาพัฒนาน้ำนะคะอาจารย์แก่นฟ้าเป็นวิศวกรชุมชนนะคะ
ค่ะ อืม
ที่ใช้ในเรื่องของ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับเรื่องของเทคโนโลยีด้วยทำให้เรามีความอุดมสมบูรณ์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เชิญอาจารย์แก่นฟ้าเลยค่ะ
ขอบคุณน้องสุค่ะจะถามคือมีคำถามที่ถามอยู่ในใจหลายคนก็พวกเราอาจจะสงสัยแต่จริงๆเนี่ยพระครูเนี่ยพระครูบอกว่าไม่อยากจะให้มาบอกว่า คนนี้เป็นด็อกเตอร์หรอกพวกเราหลายคนเป็นด็อกเตอร์แต่พระท่านไม่อยากให้บอกแต่มันก็มีความถามถามอยู่ในใจว่าเนี่ยหน้าตายังดูเด็กๆอยู่เลยอุตส่าห์ร่ำเรียนเป็นด็อกเตอร์เนี่ยแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแล้วมาทำเรื่องอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องสุเล่าความเป็นมาเป็นไปความสำคัญของอาหารให้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องมาให้ความสำคัญในเรื่องนี้อีกท่านหนึ่งนี่เป็นอาจารย์เลยนะคะนั้นได้ได้พูดคุยกับอาแก่นฟ้าแสนเมืองเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึง เรื่องที่อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าความมั่นคงทางด้านอาหารในความเห็นผมแล้วเนี่ย ตราบใดก็ตามที่เรายังใช้เงินซื้ออาหารนี้จะเรียกว่า มีความมั่นคงทางด้านอาหารนี้คงไม่ได้ เพราะสักวันหนึ่งเนี่ยเงินทองก็ต้องหมดไป นะครับแล้ว ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นถ้าคนไม่มีเงินเลยจะมีอาหารกินได้อย่างไรจะเรียกว่าเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารได้อย่างไร ปัจจุบันนี้โลกเราไม่ใช่ขาดแคลนอาหารนะครับ ผมมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศในหลายประเทศนะครับแต่ละประเทศเนี่ยนะครับ ผลิตอาหารนี่ล้นเหลือทุกประเทศ อเมริกานี่ไม่ต้องห่วงนะครับผลิต เรื่องอาหารปลูกข้าวโพดปลูกอะไรล้นเหลือ ประเทศจีนนะครับ ขนาดหน้าหนาวหิมะตกนะนะครับ ผมนั่งรถไฟความเร็วสูงคนละขบวนกับที่นายกปูจะสร้างนะครับไม่ใช่ขบวนเดียวกัน นี่รถไฟความเร็วสูงของจริงไม่ได้ขนผักด้วยนะครับขนผักไม่ทันหรอกมันวิ่งเร็ว นะครับ ผมนั่งความรถไฟความเร็วสูงนะครับสองร้อยห้าสิบกิโลต่อชั่วโมงใช้เวลาห้าชั่วโมงเต็มๆ ก็ยังไม่พ้นพื้นที่เพาะปลูกเขาที่ทำเป็นเขาเรียกว่า green house นะครับทำเป็นทำเป็น green house คือเอาผ้ายางนะคลุมไว้แล้วก็เอาเอาฟางนะคลุมไว้ให้ไม่ให้กันหนาวตอนกลางคืนนะครับตอนกลางวันก็รื้อฟางออกมาให้มันโดนแดดไม่ไม่ให้ข้างในเนี่ยมันถูกความเย็น แล้วมีอาหาร มีผลไม้มีผักเต็มไปหมดเลยนะครับในพื้นที่เป็นแสนแสนตารางไอ เป็นแสนแสนไร่นี่นะครับ นั่งรถความเร็วสูงนี่เนี่ยห้าชั่วโมงยังไม่พ้นนี่นะครับ แล้วเขาก็ส่งอาหารนี่ไปขายแทบทุกเอเชียแทบทุกตลาดในเอเชียนี้ทั้งยุโรปมีผลไม้เมืองจีนผมไปพม่านะครับพม่านี้ผลไม้จีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในท้องตลาดผลไม้จีนเมืองไทยเหมือนกันครับตอนนี้โอ้โหทั้งแอปเปิลทั้งส้มทั้งอะไร นั่นคือสิ่งที่ต้องจ่ายเงินไปซื้อถึงแม้อาหารมีมากมายขนาดไหน แล้วเราเรียกว่าเกิดความมั่นคงไหมครับเพราะเราต้องใช้เงินซื้ออยู่แล้วคุณไม่มีเงินเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้นี่ผมชี้ดูประเด็นหนึ่งก่อนนะครับ ประเด็นที่สอง ต่อให้มีอาหารกินเนี่ยนะครับครบสี่มื้อเลยเอาอย่าว่าแต่สามเลยให้สี่มื้อเลย นะครับกินกันให้เต็มที่เลย แต่อาหารที่ท่านรับประทานเข้าไปแล้วนี่ทำให้สุขภาพเสียทำให้สุขภาพไม่ดีแล้วเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วนี่อาหารนั้นจะเกิดประโยชน์อะไรสำหรับท่าน เมื่อบริโภคอาหารเข้าไปแล้วต้องเสียเงินไปรักษาโรคอีกทีหนึ่ง ถามว่า มันคือความมั่นคงไหม แล้วอาหารที่กินเข้าไปมันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา กินเข้าไปแล้วเกิดโรคเกิดภัย กระบวนการผลิตอาหารในทุกวันนี้นะครับเป็นกระบวนการซึ่งผลิตแล้วนี่ผู้บริโภคบริโภคเข้าไปแล้วนี่เนี่ย ก่อให้เกิดโรคภัยผมกล้าพูดเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารในโลกใบนี้
เพราะฉะนั้น อินเสิร์ตภาพ
นะครับ
กระบวนการในการผลิตอาหารด้วยนะคะ
กระบวนการเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์ค่ะ
นะครับกระบวนการปลูกผักปลูกแตงโมแตงโมกินเข้าไปแล้วช้างยังตายเลยอย่างเงี้ยนะครับผักคะน้ากวางตุ้งอะไรก็ตามที่ปลูกถั่วถั่วฟักยาวที่ปลูกนะครับปลูกเสร็จฉีดด้วยสารเคมีแล้วเอาสู่ท้องตลาดให้พวกเรานี่เสียเงินซื้อ กินเข้าไปแล้วสุขภาพเสื่อม นะครับ ถามว่า ถามว่าต่อให้มีอาหารกินเหลือเฟืออย่างนี้นะครับแต่อาหารที่กินเข้าไปแล้วสร้างโรคสร้างภัยให้กับผู้ที่รับประทานเข้าไปแล้วนี่ มันเป็นอาหารที่ถูกต้องหรือเปล่า จะเรียกว่าเรามีอาหารกินนี่คือถือว่าเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารเพราะเรามีอาหารกินครบมื้อหรือมีอาหารกินอย่างพอเพียงหรือเปล่า อันนี้ฝากให้คิดนะครับ แต่ในความเห็นผมแล้วมันไม่น่าใช่ ถ้าจะพูดถึงความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วต้องพูดถึงว่ามันหมายความว่าอะไร ในความเห็นผมและความมั่นคงทางด้านอาหารคือว่า อาหารที่ท่านกินเข้าไปแล้วนี่นะครับจะต้องสามารถทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีกำลังวังชาสามารถทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ นี่คือแล้วก็มีกิน ตลอดไปจนชั่วอีกหลายชั่วคน นะครับ และสามารถมีกินได้ โดย ใช้การแลกเปลี่ยนหรือใช้เงินเนี่ยเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนน้อยที่สุด เมื่อใดก็ตามที่ใช้เงินไปซื้อสินซื้ออาหารเนี่ยน้อยลงไปเท่าไหร่ น้อยลงไปเท่าไหร่นั่นคือความมั่นคงทางด้านอาหารก็จะมีมากขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารในท้องตลาดอ่ะมันถูกลงถูกลงถูกลงจนแจกฟรีได้นั่นแหละ นั่นแหละคือหมายถึงความมั่นคงทางด้านอาหารจะเกิดทันที นี่คือความมั่นคงทางทางด้านอาหารที่ผมหมาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต่อให้อาหารมีมากมายนะครับมีเหลือเฟือแต่เราต้องจ่ายเงินซื้ออาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นวันนี้จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวสิบบาทวันพรุ่งนี้จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวสิบห้าวันปีต่อไปจ่ายก๋วยเตี๋ยวร้อยหนึ่ง นี่ผมถือว่าเป็นความเสื่อมโทรมทางด้านอาหารอย่างชัดแจ้ง นะครับถ้าคนไม่มีเงินซื้อเขาก็เกิดความขาดแคลนทางด้านอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นในทางในในทาง เพราะฉะนั้นทำอย่างไรอ่ะ ประเด็นสำคัญว่าทำอย่างไรอ่ะมันจึงจะทำให้เกิด ไอ้สิ่งที่ว่านี้ขึ้นมาในในภาคปฏิบัตินะครับ ผมลองยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับว่า อารยธรรมต่างๆ อาจารย์โบราณนะครับหลายหลายหลายพันปีมาแล้ว บางอาณาจักรเช่นผมยกตัวอย่างนะอาณาจักรดังๆอ่ะที่มีในอดีตนะครับเช่นอาณาจักรเมโสโปเตเมียเนี่ยทำไมมันหายไปทั้งอาณาจักร ไม่ปรากฏมาเลยเห็นแต่สิ่งปรักหักพังเห็นแต่ร่องรอยในอดีตนะครับ ทั้งนี้นะครับในทางทฤษฎีเขาบอกว่าอย่างนี้ในการศึกษาเขาบอกว่ามันมีทฤษฎีหนึ่ง ที่ทำให้คนเนี่ยหายไปทั้งอาณาจักรนั่นคือทฤษฎีดินเสื่อม เพราะว่า คนเราเนี่ยใช้ใช้ดินนี่นะฮะ ใช้ทรัพยากรจากดินนี่คือใช้ดินอย่าง อย่างเรียกว่าอย่างไม่ถนอม ใช้จนดินนี่เสื่อมลงจนเพาะปลูกอะไรไม่ได้ พอเพาะปลูกอะไรไม่ได้แล้วนี่ คนก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารได้ก็ต้องอพยพหนี ไปหาที่ทำกินใหม่ ต้องทิ้งที่เดิมทิ้งอะไรทำมาเก่าทิ้งไว้ทิ้งร้างไว้ แล้วอพยพไปหาที่ดินทำกินใหม่ นะครับ อันนี้แหละคือ ปัญหาเรื่องของจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางด้านอาหารขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วเนี่ยนะครับประเด็นหนึ่ง นะครับ ที่หลายคนมาถามผมว่า จะทำอย่างไร จึงจะทำให้เกิดพัฒนาทางด้านอาหารที่ยั่งยืนได้ ผมบอกว่าผมฟันธงมีประตูเดียวมีประตูเดียวเท่านั้นมีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่น คือจะต้องทำให้คนเนี่ยเลิกกินเนื้อสัตว์ หันมากินอาหารมังสวิรัติให้หมด เขาก็ถามผมว่าเอ้ยอาจารย์ทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะ ผมเลยบอกว่า เพราะว่าในกระบวนการเนี่ยนะครับ ทำตัดไม้ทลายป่าหรือกระบวนการที่ทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมากมายทุกวันนี้เนี่ยเกิดจะเกิดการบุกรุกทำลายทรัพยากร ที่มากมายขึ้นมาทุกวันนี้ เกิดจากการต้องการที่ดิน เพื่อเพาะปลูกอาหารสัตว์ไม่ใช่อาหารคนนะ ต้องเข้าใจให้ถูกนะ เพื่อเพาะปลูกอาหาร อาหารสัตว์เช่นข้าวโพดข้าวโพดเนี่ยปลูกไร่สองไร่ไม่พอหรอกครับไม่พอกินหรอก ข้าวโพดต้องปลูกเป็นพันๆหมื่นแสนไร่ พอปลูกเป็นพันหมื่นเป็นแสนไร่แล้วทำไงเอาข้าวโพดไปทำอาหารสัตว์แล้วมาเลี้ยงสัตว์ไม่กี่ตัว เราก็ไปซื้อเนื้อสัตว์ไม่กี่ตัวมากิน พื้นที่ที่มากมายนะครับแทนที่จะปลูกอาหารให้คนกินเลยก็ไปปลูกอาหารให้สัตว์ก่อนแล้วก็ให้มาให้คนกินเนี่ยนี่นี่ผมตอบเขาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราเนี่ยนะครับ ทำอย่างนี้ต่อไปก็ต้องมีการปริมาณคนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ต้องมีการทำลายป่ามากขึ้นเพื่อจะเอาพื้นที่นี่แหละมาปลูกอาหารสัตว์โดยเฉพาะข้าวโพดมันสำปะหลัง ไม่มีอะไรอื่นก็มีแค่ข้าวโพดมันสำปะหลังนะที่เป็นอาหารสัตว์ นะครับถั่วเหลืองข้าวโพดมันสำปะหลัง นะครับถ้าผลผลิตน้อยก็เป็นผล จี เอ็ม โอ ทำตัดต่อพันธุกรรมให้มันผลผลิตมากขึ้นเพื่อจะเอาไปเลี้ยงสัตว์ นะเสร็จแล้วเราก็เอาเงินไปซื้อ ไปซื้ออาหารมากิน นะครับ สุดท้ายนะครับถ้ากระบวนการทางด้านเศรษฐกิจมันล้มลงไปหรือถ้าเกิดฟองสบู่แตกเล็กแล้วก็ตามถ้าเกิดเงินไม่หมุนในท้องตลาดเสร็จปั๊บ คนบางกลุ่มที่ไม่มีที่ดิน ไม่มีเงินแล้วเขาจะเอาอาหารที่ไหนต่อให้มีอาหารเต็มซูเปอร์มาร์เก็ตต่อให้อาหารเต็มโกดังต่อให้อาหารเต็มยุ้งฉางรัฐบาลตามที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้มันก็เกิดขาดแคลนทางด้านอาหารอยู่ดี เพราะไม่มีเงินซื้อ เห็นไหมครับ เนี่ย และจะเรียกว่าความ มั่นคงทางอาหารได้อย่างไรเอาลองเปลี่ยนกลับกันนะครับว่าเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเราเนี่ยนะครับหันมากิน อาหารมังสวิรัตินะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตามธรรมดาแล้วเนี่ยนักมังสวิรัติเนี่ยนะผมเป็นนักมังสวิรัตินะครับที่พูดเดี๋ยวผมพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ท่านเลิกทานเนื้อสัตว์นะฮะแต่ผมพูดถึงว่าแนวคิดของผมว่าจะให้เกิดความมั่นคงทางได้อย่างไร ถ้าเราทุกคนนะก็หันมาทานมังสวิรัติอะไรจะเกิดขึ้น ผม ทานมังสวิรัติมาหลายปี และผมทานเนี่ยนะครับผมต้องทานผักหลายๆชนิดอย่างน้อยสองร้อยชนิดขึ้นที่ผมทาน มันก็จะเกิดผักหลากหลายทั้งผักอ่อนแอทั้งผักแข็งแรงทุกอย่าง และเนื้อที่ในการปลูกผักนั่นนะครับมันใช้ไม่มากเลย ประมาณสักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่เพาะปลูกที่ใช้ผลิตอาหารที่ผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์นั้นก็พอแล้วในการเลี้ยงคนจำนวนปริมาณเท่าเท่ากันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็จะมีพื้นที่เหลือมากมาย เหลือมากมายนะครับ ที่ที่ไม่ต้องการแล้ว ไอ้พื้นที่มากมายที่เราไม่ต้องการนั่นแหละครับ เราก็ไม่ต้องไปทำมันแล้ว เพราะแค่นี้ก็พอเลี้ยงอาหาร อาหารก็พอบริโภคกับคนจำนวนที่เกิดขึ้นมาแล้วถ้าไม่พอก็ขยายเข้าไป เพราะเนื้อที่ที่มันเหลือขึ้นมานั่นนะครับมันเมื่อไม่มีความจำเป็นมันก็มีต้นไม้ใบหญ้าไปเกิดมีต้นโน้นต้นนี้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็กลับคืนมาเกิดสมดุลธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นมาทรัพยากร อะไรต่างๆก็ยังเหลือมากมาย นะก็เกิดขึ้นมานะครับเพราะเราใช้เนื้อที่หน่อยนิดเดียวในการผลิตอาหารเพื่อจะเลี้ยงคนโดยตรงนะไม่ต้องไปเลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับแรงงานก็ใช้น้อยลงอะไรก็ใช้น้อยลงเยอะนะครับเครื่องจักรเครื่องกลก็ไม่ต้องใช้มาก นะครับมันก็ลดภาระลดการใช้พลังงานลดการใช้น้ำมันมันลดทุกอย่างเลย นะครับ <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอ้าวนี่แหละนี่นี่คือว่าเพราะฉะนั้นนี่นะครับ พอเราไป มีเนื้อที่อย่างนี้มีการเพาะปลูกอย่างนี้แล้วนี่ถามว่าแล้วเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารไหมยัง ยัง ตราบใดก็ตามนะครับ ที่เรายังเข้าใจว่า ถ้าเรายังเข้าใจว่าอาหารที่เราที่เราต้องการนั่นแหละ มีเพียงแค่อาหารที่เรากินเลี้ยง เลี้ยงร่างกายให้ให้เราเจริญเติบโตให้มีกำลังถ้าเราเข้าใจว่าอาหารมีเพียงแค่นั้นเนี่ย ความมั่นคงก็ยังไม่เกิด เพราะเราคิดว่าอาหารก็เพียงแค่คำข้าวที่เรากิน ถ้าเข้าใจแค่นี้นะครับ เพราะตัวเราเองนี้นะครับร่างกายเรานี่มันไม่ใช่แค่ มีแค่ธาตุดินน้ำลมไฟที่เป็นก้อนแท่งนี้มันไม่ใช่ นะแต่มันมี ส่วนประกอบส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญ ส่วนประกอบนี้นะครับพระท่านเรียกว่าจิตวิญญาณจิตวิญญาณที่มาครองอ่ะ นะไอ้ตัวนี้เป็นแค่เครื่องจักรเครื่องกลเหมือนรถยนต์คันหนึ่ง แล้วก็มีคนขับคนขับนั่นแหละที่มาขับร่างกายมนุษย์น่ะคือจิตวิญญาณ นะครับและสำคัญที่สุดว่าไอ้ตัวนี้นี่ไอ้จิตวิญญาณตัวนี้มันก็ต้องการอาหาร มันไม่ใช่ไม่ต้องการอาหารมันต้องการ นะครับ ต้องการอาหารมาเลี้ยงจิตวิญญาณนี้ให้มันเจริญเติบโตแข็งแรง ไม่ให้จิตวิญญาณนี้ป่วย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าจิตวิญญาณนี้ป่วย นะครับ ยกตัวอย่าง คนที่ เอาคนที่มีอาหารจิตวิญคนที่ขาดแคลนหรือมันเรียกว่าคนที่กินอาหารจิตวิญญาณแล้วทำให้ป่วยนี่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับให้ชัดเจนเลย คนที่อยู่ดูไบไง คนนี้แหละครับ ได้รับอาหารเนี่ยทางจิตวิญญาณเนี่ยอาหารที่มันชั้น อาหารที่ไม่ดีอ่ะ มันทำให้จิตวิญญาณไม่แข็งแรงจิตวิญญาณก็เลยป่วย